กับสวัสดี FC ในประเทศและต่างประเทศนะครับ ทางช่องสัมฤทธิ์ บุญล่ำตำราพารวย สูตรไม่หลุดครับแต่คนหลุด ก่อนอื่นครับฟังคำเตือนนะครับทางช่อง เป็นสื่อแนะแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ งวดที่ออกไอ703นะครับเนี่ยแล้วก็มาออก6950นะครับเนี่ยผมบอกแล้วมีสองคู่ มีสองคู่ก็มีจริงๆเห็นไหมครับ6950งวดนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับ ผมให้ดูตั้งแต่วันก่อนออกพบกันนะครับ06 07 08 14 15 16 17 18ผมบอกแล้วครับอยู่บริเวณนี้แหละเพราะแต้มมันได้ แต้มมันได้แต่ทีนี้ผมไปตัดแต้มแล้วไปดูสูตรชาวบ้านชาวเมืองเขาอาจารย์ร้ายอาจารย์เหลือเกิน6ดับ7ดับหลักหน่วยเลยผมตัดออกกราบขอโทษขอโพยนะครับ ออกเนี่ยครับ และให้19ข้างล่างไปเน้น1แต่ทีนี้ว่าผมก็จะมันพอดี สูตรมันหลุดนะครับผมเอาสองสูตรหลุด อีกสูตรหนึ่งมันเข้าอีกสูตรหนึ่งมันหลุด แต่ผมไปเอาสูตรที่ว่ามันเข้างวดก่อน1 2 3 4 5งวดนี้มัน ได้5 6 7 8แล้วก็0 1 2 3 4ผมเอาแค่0สูตร0 1 2 3 4มาใส่เลยตัด1 5ทิ้งเพราะมันไม่มี6แต่ที่จริงแล้วในสูตรอีกสูตรหนึ่ง สูตรมาตรฐานเลยเหมือนกัน ผมไปเอาสูตรเดียวซะ ครับขอโทษขอโทษนะครับแต่สำหรับงวดนี้นะครับมันผิดที่ ผมไปดูเน้นตัวดับไปเน้นมากจากตัวดับ ตัวดับเลยพาให้หลุดไปเลย นี่ครับเป็นเพราะตัวดับพาให้หลุด นี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ย06นะครับ06 06 15 16เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ยเหมือนกับงวดที่งวดก่อนเหมือนกัน50เห็นไหมครับ50 69เห็นไหมครับแต่งวดนี้ผมไม่ยอมนะครับ พลาดมาหลายงวดแล้วงวดนี้ตัดสินใจแล้วจะไม่ฟังใครแล้วทีเนี้ย ไม่ฟังแล้วสูตรคนอื่นนะเอาสูตรของตัวเองที่เข้าๆดีๆนี่แหละ ผมก็ ทำเสร็จแล้ว เพราะสูตรของเราเอง ทำง่าย ผมได้ครับสูตรงวดนี้คู่ท้ายบนนะครับก็จะมี เอาแต้มก่อนนะครับแต้ม3ตัวบนจดไว้เลยนะครับ3 4 5 6แต้ม3ตัวบน 3 4 5 6งวดที่แล้วมัน4 5 6 7งวดนี้แต้ม3ตัวบนรวมกันแล้วให้ได้แต้ม3 4หรือ5หรือ6นะครับส่วน2ตัวท้าย2ตัวคู่ท้ายนะครับคู่ท้ายแต้มของเขาก็ แต้มคู่ท้าย3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8นะครับคู่ท้าย คู่หน้า3 4 5 6 3ตัว3 4 5 6ส่วน2ตัวนั้น2ตัวท้ายคู่ท้ายแต้ม3 4 5 6 7 8จดไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเน้นให้ทีหนึ่ง นี่ผมก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้นี่ แต้ม3ตัว6 3 4 5 3 4 5 6แต้ม2คู่ท้ายก็แต้ม7แต้ม8แต้ม8ทำได้แล้วแต้ม8แต้ม3แต้ม5แต้ม4นะครับ เพราะแต้มของเขา3 4 5 6 7 8ใช่ไหมครับ3 4 5 6 7 8ทีนี้คู่ท้ายของผม มันยังไม่หลุดเลยตั้ง นานมาแล้ว2 ปีแล้วเนี่ยหลุดไม่กี่งวด งวดนี้ก็คงไม่หลุดอีกเหมือนเดิมคู่ท้ายทั้งตัวล่าง2ตัวล่างทั้ง2ตัวบน คู่ท้ายล่างคู่ท้ายบนเนี่ย2ตัวบนนี่รับรองได้ไม่หลุดแน่นอนอยู่ในนี้แหละครับ แต่ทีนี้สำหรับ2ตัวล่างนั้น ผมยังไม่ได้คิดแต้มเดี๋ยวถ้าผมได้แต้มแล้วผมจะมาพบปะอีกทีหนึ่ง พอกำลังวิเคราะห์ว่าแต้มงวดที่แล้วผม ไปดูแต้มผิดนะครับ แต้มที่จริงเขา ต้องแต้ม5 5 6 7 8 9แต่ผมไปเอา0 1 2 3 4นั่นเลยแต้มคู่ท้าย คู่2ตัวล่างหลุด <laughs> แต้มหลุดก็พอแทงผิดเดียวโหทั้งที่1มาล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ1มาล้านเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วไม่เอาไม่ยอมเชื่อ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าที่แต้มหลุดที่ว่าแทงที่ซื้อผิดกันเพราะอะไร แต้ม2ตัวบนผมไหนเดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่ง กราบขอโทษขอโพยนะครับเพราะว่าผมสะเพร่าเพราะต้องขายลอตเตอรี่ด้วยนี่ครับ 8167ยังไงก็ต้องมาแน่ๆรับรองได้ไม่มีคำว่าผิด แล้วก็ออกอีกถูกอีกเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับออก15นี่ครับ8167มาเห็นไหมฮะออก15นะครับ15โอ้ย ปากกาแดงไปไหนอ๋ออยู่นี่ ก็ งวดหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้นะครับ นี่ครับ แต่ที่ผมให้ไปแทง19เพราะอะไรนี่มันหลุดอันนี้สูตรนี้หลุด ลวดก่อนก็หลุดออก50ก็หลุดแต่อีตัวนี้ไม่หลุดออก50แต่อีนี้ คิดว่าจะมาหลุดอีกมาแค่1ตัวเดียว มันมี91มาครบไงเพราะทุกทีมันมาครบตลอดพอหลุดปุ๊บนี่หลุด2งวดคู่เลย อันนี้ก็หลุดเหมือนกันเห็นไหม91มี1อันนี้ก็มี1เพราะฉะนั้น1ยืนเลยแต่งวดนี้ก็ เดี๋ยวผมจะทำให้ครับเดี๋ยวสอบบอกให้ทีตอนท้ายๆพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวจะให้2ตัว วันนี้แค่พบปะสังสรรค์กันนิดหน่อยโชคดีนะครับคนไหนที่โชคดีก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้ทุนทรัพย์แต่สำหรับผมวันนี้ขาดทุนเหมือนเดิม ขายลอตเตอรี่หมดได้กำไรนิดหน่อย โอเคครับ ขอให้ FC กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับงวดนี้พลาดที่ผมเองนะครับไปดูสูตรอื่นเขาดับ6ดับ7ไปเชื่อตัวดับไม่รักสูตรตัวเองทั้งสูตรตัวเองเข้าดีจะตาย นี่ครับยังไม่หลุดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม50ก็มาเห็นไหมครับ50 69ทางล่างทางบนเด๊ะๆเลยงวดนี้ก็06นะครับ06 15 16นะครับอยู่คู่ๆกันเลยแต้ม7ใช่ไหมครับ16ก็แต้ม7 06ก็แต้ม6แต้ม3ตัวบนก็4 5 6 7ออก7แต้มพอดีเลยแต้ม7คู่ท้ายก็แต้ม6เห็นไหมครับ พอคู่ท้ายงวดที่แล้ว สุดท้ายก็5 6 7 8 9ออกซะจริงๆ5 6 7 8 9 0 1โอเคครับแล้วคลิปนี้ก็ พบปะกันแค่นี้นะครับ ก็ให้ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ งวดหน้าผมรับรองได้คู่ท้ายผมไม่หลุดแน่เพราะมันไม่หลุดอยู่แล้วแต่ผมจะพยายามจะให้ FC ช่วยกันตัดสินใจนะครับ สำหรับ นะครับผมจัดไว้ให้แล้วยังไม่ได้ตัดตัวเบิ้ลออกนะครับมีอยู่20กว่า20กว่าชุด20กว่าชุดถ้าตัดเบิ้ลตัดหามออกแล้วนี่ก็จะเหลือไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะเราเน้นคู่ท้าย หลักร้อยนี่ไม่สำคัญเลย ถ้าแต้มได้ก็โอเค เนี่ยระหว่าง71 62คู่ท้ายนะครับ71 83 05 04นะครับ05 04 85 71แล้วก็62 61คู่ท้าย6จะมาอีกหรือเปล่า7จะกับ8จะมาหรือเปล่า0กับ แล้วก็0นี่จะมาหรือเปล่า อ้าว ให้วิเคราะห์อะไรมี0มี8มี7มี6นะครับหลัก10หลักหน่วย เอาละเอาแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะเน้นให้อีกทีนะครับแต่สำหรับคู่ท้ายนี่ไม่ปิดไม่เปลี่ยนนะครับ มี61 62 71 02 03 04 05แล้วก็85แค่นี้ครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ